คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักแพงแบ่งปันโดยนายเจริญครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอีกแล้วครับไปดูกันเลยครับ ข้อมูลแรกเป็นข้อมูลของเจ๊ฟองเบียร์ครับงวด 1/9/65 ครับอาจารย์ฟัน8ครับ81 86 80 เม็ดเดียว87 287ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงครับ งวด 1/9/65 ครับอาจารย์ให้74 51 85 52 82ชุด3ตัว185ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลปู่วัดป่าอุดรครับ1 กันยา 65ครับเลขธูป820ครับ เลขฝัน527 427ครับ433 591ชุดล่าง91 19 59 95 33และ51ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นสาวน้อยร้อยล้านครับ1 กันยา 65ครับชุดแตก3ตัวครับ427 729 947เม็ดเดียว579ครับ2ตัว79ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นหวยซอง 90,000 ครับเซียนอัศนี1 กันยา 65ครับ ฟันวิ่งบนล่างฟัน3ครับ3ตัว840 469ครับ2ตัว34 35 40 69ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นคนหนองคายครับ1 กันยา 65ครับเด่นบน4ครับ47 49 41 45ครับ เด่นล่าง7ครับ79 70 71 73ครับ กันเบิ้ล77 44ครับ มั่นใจเล่นวิ่ง 1,000,000% ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลของอาจารย์ไม้เอกครับ อาจารย์ให้เด่น8กับ5ครับฟัน5ครับ อาจารย์ชุด3ตัวของอาจารย์คือ852ครับ แล้วก็2ตัว15 85และ52ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลครับชุด3ตัว654 365 560 2ตัว63 64 65 54และ60ครับ ต่อมาเป็นของอาจารย์กรมเกตนุชครับชุด3ตัวท้ายรางวัลที่1ครับ อาจารย์ให้035 730 031 105 531 951ครับ ยังอยู่ที่ข้อมูลของแอดกรมเกตนุชครับชุดเน้นท้ายรางวัลที่1ครับเป็น2ชุดครับ อาจารย์ให้035ครับ และ730ครับ6กลับครับอย่างละ6กลับนะครับ ข้อมูลต่อมาเป็นตัวเลขคัมภีร์เทวดาครับ1กันยา65ครับเป็นข้อมูลล่างครับของแอดมานพครับ อาจารย์ให้36ชุดเดียวครับ ถ้าชอบก็จัดไปครับ ข้อมูลต่อมาเป็นชุดสรุปของอาจารย์ธนกรครับ1/9/65ครับบนครับ2026 10 28 12 40 42 92 90 82 23 62ครับ ล่างครับ62 51 59 69 61 56 52 58 68ครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลล่างของ B&Y ครับ1/9/65ครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่567ครับ คู่ชุด51 52 53 54 61 62 63 64 71 72 73และ74ครับ ต่อมาเป็นข้อมูลล่างของแอดเหนือเมฆครับอาจารย์ให้เด่นล่าง74ครับชุดเดียวครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลของ แอดกรนะครับ เคยลงให้แล้วนะครับแต่อันนี้มาใหม่ครับ งวด1/9/65ครับหนีเลขดังทุกเลขครับ อาจารย์ให้648 948เน้น48บนเท่านั้นครับ ข้อมูลต่อมาเป็นข้อมูลชุดเน้นของแอดปรีชาครับ1/9/65ครับวิ่งรูด9ครับเน้นบน592เม็ดเดียว92ครับกันหลุด95ครับผม ข้อมูลสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับเป็นข้อมูลของแอดกรุยซอกกาวครับ เป็นข้อมูลล่างนะครับงวด1กันยา65ครับอาจารย์ให้วิ่งตัวเดียววิ่ง3ครับ คู่ชุด32 36 39เบิ้ล30ครับ ขอบคุณแอดกุยซอกกาวครับ ท้ายคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักที่เอื้อเฟื้อข้อมูลครับขอขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ